สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำครีมย้ำหางปลาแบบเปลือยนะครับ แต่วันนี้ไม่มีหางปลาให้ดูนะครับ พอดีอุปกรณ์เครื่องมือตัวนี้เพิ่งสั่งมาใช้งานก็เลยมาแนะนำนะครับ สั่งมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้ ก็คือเคยไปใช้ของเขา <laughs> รู้สึกว่ามันเข้าท่าดีนะครับนี่ ที่ตัวด้าม นะจะเป็นแบบล็อกนะครับ ค่อยๆแน่นเข้าไปอย่างนี้นะครับถ้าเราบีบอย่างเงี้ย จนสุดระบบมันถึงจะคลายล็อกให้นะครับ ก็คือค่อยๆย้ำลงไปอย่างนี้ ตัวนี้นะครับจะย้ำได้ตั้งแต่ขนาดนี่เลยครับ5จุด เบอร์6นะครับเบอร์6เบอร์6เบอร์10เบอร์16เบอร์25นะครับสายอลูมิเนียมนี่ก็ใช้ได้นะครับ ย้ำหางปลาเปลือย ครับ ใช้งานดีนะครับ ราคาจะแตกต่างกันออกไปสำหรับว่าการใช้งานเราจะใช้เบอร์อะไร นะครับ option ก็ตามเบอร์นะครับถ้าเราต้องการเบอร์เยอะๆหน่อยตัวนี้น่าจะจบสุดแล้วผมว่าเพราะว่ามันถึงได้ถึงเบอร์25นะครับตัวนี้ ใช้งานไฟฟ้างานโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้ช่างโซล่าเซลล์ควรที่จะต้องมี หรือช่างไฟฟ้านะครับย้ำหางปลาเข้าตู้ แนะนำเลยนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นนะครับนี่รุ่นนี้เบอร์6ถึงเบอร์25นะครับนี่ ย้ำหางปลาได้เบอร์ใหญ่เลย ใช้งานได้ดีครับตัวนี้ ผมลองใช้มาแล้วแต่วันนี้ยังไม่มีหางปลาจะย้ำให้ดูนะครับมันจะเป็นระบบล็อกอย่างนี้กลไกการล็อกค่อยๆแน่นนะครับย้ำดีแบบนี้ ค่อยๆแน่น ลองหามาใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาครีมย้ำหางปลานะครับใช้งานได้นะครับแบบเปลือยนะครับนี่จะเป็นสายพวกอลูมิเนียมก็ได้นะครับนี่สายเดินในบ้านเราหรือจะเป็นหัวสายทั่วไปนะครับที่เป็นแบบหางปลาเปลือยเข้าตู้ งานโซล่าเซลล์นะครับ จะเป็นระบบล็อกนะครับนี่ใช้ดี คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ